สวัสดีครับวันนี้แมทชิ่ง <coughs> ขออภัยครับแมทชิ่งการแรกของวันเสาร์ประจำวันเสาร์ที่ 25 จำชื่อจำวันที่ได้ไม่ใช่ร้านพี่จริงๆประจำวันเสาร์ที่ 25 เดือน 3 นะครับเดือนมีนาคมปี 66 ได้คู่ชิงแล้วบัดดี้ไฟท์นะครับ โอ้โอเดี๋ยวค่อยไปทักทายทาง Facebook มาเราดูทางซ้ายมือกันก่อน
สวัสดีครับ
อาโน
ครับ
ซ้อมจนได้ชิงไปไงมาซ้อมร้านพี่ทุกวันได้ผลไหม
ได้
เห็นไหมโดนด่าไปนิดหน่อยว่าเล่นผิดนะครับอันนี้ดูยังเป็นไม่ผิดนะ
อ่าครับ
แต่แข่งนี้ผิดถ้าจับได้ใบเหลืองนะไฟ ไม่เหมือนเล่นปกติเอาอะไรมาเล่นครับ
ฮีโร่ครับ
เงยหน้ามองหน่อย
ฮีโร่ครับสายเซตต้าครับ
มองตรงนี้เนี่ยเนี่ยกล้องเนี่ยทางนี้นี่ทางนี้ทางนี้ มองตรงกลางเนี่ยเพราะมันเป็นสองกล้องเอาอะไรมาเล่นนะ
ฮีโร่เวอร์สายเซตต้าครับ
เจม
เจมโคน
คาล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 อนไม่อยากจะคุยวันนี้เจอกับใคร
ครับ
ไปดูทางขวาเลยดีกว่า
สวัสดีครับ
น้องใหม่น้องใหม่ เราชื่ออะไรมองทางนี้เอ้ยหล่นเว้ย
โฟวิวครับ
มองทางนี้โฟวิวมาแข่งหลายรอบแล้วใช่ป่ะ
เออ สัปดาห์ที่แล้วรอบเดียว
รอบเดียวเหรอสัปดาห์แล้วเป็นไงรอบแรก
เออชนะรอบแรกแพ้รอบสอง
รอบสอง <coughs> รอบนี้ได้ชิงเฉยมาเอาอะไรมาเล่น <coughs> ไม่อยากจะคุยว่า เอาอะไรมาเล่น
ฮีโร่เวิลด์เจมโคน
เจมคาลาลาลอนเจมคาลาลอนเจอเกมคาลาลาลอนแสดงว่ามันเจ๋งจริงในเจมคาลาลาลอนเนี่ย เราจะเล่นกันตาเดียวนะครับ เดี๋ยววางกล้องอีกทีเพื่อความชั่วของเรา ปุ๊บ อ่ะ โอ้มีการบังกันเล็กน้อยจัดอีกนิดสึ เรียบร้อย ทั้ง Facebook และ YouTube นะ เราจะโยนลูกเต๋ากันเล่นใครลงมากใครโยนมากกว่าได้ลงก่อนถ้าเป็นเลขคู่บันเบิ้ลจะคูณ2 1 1 ชนะ 6 6 โยนเลย เล่นเกมเดียวนะ5กระจึงเดียว10แหมเกือบแล้ว10ทางขวามือลงก่อนครับ เกมเดียวรู้เรื่อง เกมเดียวที่บอกเลยว่ามันเป็นดวง ใครลงก่อนเจมโคนอ่ะ มันเป็นดวง
ลงก่อนแพ้
อภิชาติบอกสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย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  ชื่ออะไรเนี่ย ชี ชื่ออะไรวะชีชิวหัว
ผมเริ่มก่อน
โอเค
draw
แค่ชิงอันนี้แม่งบอกว่าแบนเจมโคนจะบ้าเลยเจมโคนเพิ่งจะออก
ชาร์จ draw
แบนแล้วอ่ะ
attack phase ทำอะไรไหม
ไม่ทำจ้ะ
final ไล่
อืม
search monster ยอดนักรบไซส์2หรือสูงกว่าจากกอง
แล้วพวกคนบอกว่าไหนบอกจะเอาโทล่ามา ไหนบอกเพมเอาโทล่ามามันหลอก
ลองจัดแล้วครับ เล่นไม่ไหว
อ๋อลองแล้ว มิสเตอร์เพมบอกไม่ work เล่นยากหน่อย แล้วก็
สอง gauge อะ
กรีด
ครับ
transform
โอเค
นัทดนายบอกว่าปกติเจอแต่แล็กวันนี้เจมโคนคู่เลย
ไล่ The Future เปิดสี่
แล็กแบนอยู่นะครับตอนนี้
หยิบ monster ยอดนรกกี่ใบก็ได้ ไม่มีเลย
เจม เซลสิตบอกว่าเจมโคนจะมาชิงทุกอาทิตย์เหมือนแล็กไหม
ติด
โอเค
ครับเนี่ยไม่เหมือนครับไม่เหมือน
แล้วก็ คอแจนเกต
แน่ เพราะ deck ใหม่ๆยังมี
หกคีย์อะ
บอม deck ใหม่ๆยังมีอะไรอยู่นะ
จบ turn
โอเค
เด้ง
มีห้าขาว จากพระสายฟ้า
จั่ว
สุริยัน สวายโอ้ยมีหลาย deck แต่วันนี้มันพลาดเล่นพลาดเกมเดียวรู้ เรื่อง
Charge and draw โอเค final เลย
ครับ
พอไงการมาสัต
transform
วิว
เชียร์ติด
ไปปิดไฟดวงนู้นหน่อย
อืม
ดวงแดงอะเฉยเลยเมื่อกี้ลองแล้วไม่สะท้อน
อืม เคาน์เตอร์
อยู่ดวงกลาง
อืม เอาเลย
นี่เรา สั่งงานผ่านหน้า ไลฟ์เลยเป็นไงแล้ว
แล้วก็
เจ๋งแป้งไปเลยถูกต้อง
กดเทค
ครับ
ทำฟอร์
สู้เขาเจมโคน
แล้วก็ Impact คอธรรมดา
วันนี้เกมเร็วแน่นอนเจมโคนเจอเจมโคนเนี่ย
ทิ้ง
เล่นเกมเดียวด้วย อะไร เดี๋ยวขาดเล่นเลยนะหาเอาดิ มี
อืม อืมฮึ
1 ถึง 4อยู่ร้านนู้นอยู่รถ
โอเค เคาน์เตอร์
วันศุกร์เอารถใครไปซื้อวะ
เชน ครั้งที่สี่ไม่นับ
วันพุธไป 2 คัน
อืม จิ้มตัวนี้ห้ามเคาน์เตอร์
โอ้โหรถกู
โอเค
มึงเอาแต่การ์ดกับรับพิมพ์ก่อนมา
ใจนี่
วันพุธไง
ทำอะไรไหม
ใช้เทคทิ้งหนึ่ง
อืม
เลสสองใบนี้
อืม
อภิชาติบอกไม่มีดากอนเหรอดากอนอะไรอ่ะ
แอนเซอร์แล้วก็เคาน์เตอร์แอนเซอร์ ส่ง top ทั้งสองฝ่ายลงถ้าหากประเทศที่
ถึง 4 5 6เราเหลือไหม
เอาการ์ดไปสุดทั้งสองฝ่ายลง drop และถ้าหากการ์ดที่ประกาศตรงกันได้
6เราเหลือไหม
quadruple ถ้าเป็นทั้งสองฝ่ายยกเลิกความสามารถเลือกเป็นเวท
มอนเตอร์ไม่ตาย
โอ้ไม่ได้โอเค อันนี้ เคาน์เตอร์ตัวนี้ ทิ้ง
จะมีแยกเวิลด์ชิน
ตีละ
BT07 ไหมครับรัตนมงคลถามมีครับเดี๋ยวพี่จะแยก
ลิงก์ตี 6 6ห้ามเคาน์เตอร์9 11โอเค
จบละ
จบแล้วครับพี่พงศ์
ฮะใครชนะวะ
จบแล้ว
อ่ะพี่หันไปข้างนอกนิดเดียวกำลังจะหยิบการ์ตูนชุด
ครับ
เฮ้ยเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใบนี้บอกถ้าลิงก์ตีห้ามเคาน์เตอร์ครับ
ไหนไปไหนเฮ้ยขอโทษพี่ไม่ได้พากเลยคือลูกค้าสั่งการ์ตูนชุดมาแล้วการ์ตูนชุดมันขาดเลยต้องไปเอาที่ชูมาสูงสูง
ใบนี้
ชูมาสูงสูง
ใบนี้
รู้อยู่แล้วซ้อมมาเยอะเป็นไงคุ้มมาที่ซ้อม ซ้อมตั้งแต่เย็นยันมืดเลยใช่ไหม
อ่า
มาหลายวันติดๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ไอ้พวกที่ ตกรอบเนี่ยมันไม่ซ้อมนะเด็กในร้านเนี่ย ไอจีโน่ก็ไม่ยอมมาซ้อมแต่ไม่ยอมมาแข่ง
จีโน่นี่ครูซ้อมกับผมเลย
ไอจีโน่ไปภารกิจ
ใช่ครับ
กับโรงเรียนโอเคจบแล้วเร็วเกินฮะใช่ครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ทางซ้ายหน่อย ชื่ออะไรนะพี่ลืมไปแล้ว
โฟยูครับ
โฟวิวว่าไงแฟรงค์มาจับขากล้องหน่อยดิ
เจมโคนสู้เจมโคนเริ่มก่อนแพ้แน่นอนครับ
เอาจริงเหรอ
จริงครับ
เอ้าพี่นึกว่าพี่จำผิด นึกว่าลงก่อนชนะ ตายเอาเหรอ
ครับ
ครับ
โอ้โชคนึกว่าโชคดีตายแล้ว แล้วเป็นไงเจอทำเขาไปเยอะนะเจมโคนนะ เราก็จะดูแชมป์พี่โนกันนี่เองอ้าว
รวดเร็วมาก
ตบมือพี่โนกันหน่อยเร็ว
เย้ เก่งมาก
หวังว่ากูคงไม่ต้องแบนเจมโคนนะไม่ใช่ร้อยไปละบ๊ายบาย